สวัสดีครับผม KYB Gamer นะครับวันนี้ก็จะมาอัพสกิลนะครับ แนวทางเอาเป็นแนวทางแล้วกัน จริงๆจะอัพตามหรือว่าไม่ต้องอัพตามก็ได้ แต่หลักๆแล้ว assassin สกิลของ assassin มันไม่ได้อัพยากอะไรมากมายนะครับ ก็คือตอนเป็นโจรอันนี้คือสกิลตอนเป็นโจรก็ประมาณนี้นะครับที่ผมอัพมา ตอนเป็นแอดปั๊บถ้าใครเล่นสายมีดนะครับ2สกิลนี้จำเป็นมากตีนซ้ายกับตีนขวารูปตีนรูปมือวะเนี่ย เอาเป็นว่าผมมองเป็นรูปตีนแล้วกันนะครับอัพไปให้เต็มแต่จริงๆแล้วมันน่าจะเป็นรูปมือแหละแต่ทำไมไม่เหมือนก็ไม่รู้ดูไปดูมาเหมือนตูดเหมือนกันนะ เอาเป็นว่าใครเล่นมีดอัพเต็มนะครับ2สกิลนี้ใครเล่นกาต้าอัพอันนี้ให้เต็มนะครับกาต้า mastery เนี่ยอัพไปให้เต็มใครเล่นมีดอัพให้เต็มหรือว่าจริงๆอัพ2อย่างเต็มก็ได้เพราะว่าสกิลมันเหลืออยู่แล้วนะครับ assassin แล้วก็ เอาเป็นสายมีดก่อนแล้วกันสายมีดเอา2อันนี้เต็มแล้วก็ Grim Tooth Grim Tooth อัพเต็ม Grim Tooth อัพ5ผมลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับเวลาการอัพสกิลเนี่ยเวลาใครจะอัพสกิลไหนนะครับเราสามารถเอาเมาส์ไปชี้ได้เลยนะครับแล้วมันจะบอกว่าสกิลทางผ่านนั้นต้องการอะไรบ้างสมมุติเราอยากอัพสกิล Grim Tooth เราเมาส์ไปชี้เลยปุ๊บ มันจะบอกเลยว่าอัพกาต้า4อัพ Sonic 5อัพ Cooking 2นะครับเราก็อัพตามที่มันบอกเราก็จะได้สกิลที่เราต้องการนะครับแต่อันนี้สายมีดเนี่ยก็คืออัพ Grim Tooth ไปเลย5ทางผ่านก็อัพมาแล้วกัน แล้วก็ Cooking 10กาต้ามันต้องมีอยู่แล้วเพราะมันเป็นทางผ่านนะครับกาต้า1โซ5จริงๆจะอัพโซ10เลยก็ได้ ก็คือผมไม่รู้จะบอกยังไงดีอะเอาง่ายๆว่า สายมีดก็มันก็เน้นฟันใช่ไหมครับเน้นฟันอย่างเดียวก็เอามีดคู่ไปเต็มเอา Grim Tooth เต็มเพราะว่า Grim Tooth สายมีดสายกาต้าก็ Grim Tooth ได้หมดแต่ว่าต้องเน้นเป็นสาย Dex นะครับ Dex ต้อง40ขึ้นไปไม่เกิน50แล้วก็ Cooking 10แล้วก็พิษ10เป็น job เท่าไหร่10 20 30 35 40 41มันจะเหลือด้วยนะครับอัพ Sonic 10ก็ได้ ก็5 5 Grim Tooth 5 Sonic 5 Cooking 10แล้วก็สกิลพิษนี้อันนี้เป็นสกิลเคลือบมีดเคลือบดาบเคลือบกาต้านะครับทำให้เรา เคลือบให้อาวุธเป็นธาตุพิษ จะตีพวก monster ที่ไร้ธาตุแล้วก็ monster ที่แพ้ธาตุพิษแรงขึ้นนะครับสกิลนี้อัพไปเต็ม10เลยนะครับก็ได้แล้วแต่ มันไม่มีถูกผิดส่วน3สกิลนี้ก็ใครจะอัพก็อัพได้แต่ ถ้าเป็นผมนะผมไม่อัพผมอัพพิษ10พอเพราะว่าสกิลพวกนี้มันใช้ late game ด้วย นะครับ ก็ประมาณนี้สกิลแอดนะครับ ไม่มีอะไรงงงวย skill เหลือด้วยซ้ำ Hooking 10 Grim Tooth 5 มีด 2 ถ้าเป็นสายกาต้าก็เอ้า ตายซะงั้น <laughs> สรุปคลิปนี้กูตายอีกแล้ว สรุปถ้าเป็นสายกาต้านะครับ กาต้า 10 Sonic 10 Grim Tooth 5 Cooking 10 อันนี้ 10 ประมาณนี้ สกิลแอดไม่ยากเลยนะครับ ไอ้2อันนี้ไม่ต้องอัพก็ได้ ถ้าเล่นสายกาต้านะครับ แต่ใครอยากเล่นแบบผสมผสมเล่นมีดด้วยกาต้าด้วยก็อัพไปได้ 2 อย่าง 5 5 อันนี้ 10 นะครับ ประมาณนี้ละกันสกิลแอดนะครับ ไม่น่างงนะ โอเคนะครับ ไปจบคลิปแค่นี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ จนมาเปลี่ยนกับเราด้วย1คน เดินที่ซ้ายมาเสร็จปุ๊บ เราล้อกำแพงมาครับด้านบน คลิกไปสายสุด สายสุดเสร็จปั๊บเดินลงมา เดินลงมา